คุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรฮะสมาชิกวุฒิสภา วันนี้ได้มีการเปิดเผยเบื้องต้นสวเนี่ยเป็นอิสระแต่ละคนไม่มีพรรคการเมืองสังกัด นะแต่อย่างไรก็ตามมีการคุยกันในส่วนของสว มีสวจำนวนไม่น้อยไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญฮะ
ก็ต้องบอกวุฒิไม่มีสัญญาณครับมีความเป็นอิสระในทางความคิดนะครับแต่ว่าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ ซึ่ง วันนี้นะครับในการจะคุยกันนอกรอบกับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเห็นกับว่ามีร่างประกบเข้ามาซึ่งเราเองเราก็คงต้องใช้เวลาศึกษาเพราะว่าในการประชุมวิปวุฒิเนี่ยก็ทุกคนก็ต่างมีเอกสิทธิ์ในการพูดของตัวเองนะครับฉะนั้นทุกคนก็มีหลากหลายมุมมองนะครับในเรื่องของผลกระทบต่อประชาชนประเทศชาติฉะนั้นที่ก็เลยขอความกรุณาทางไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลทางฝ่ายค้านเองซึ่งผมว่าบรรยากาศในการประชุมวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับถึงแม้ว่าต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองแต่ที่สุดแล้วเราก็พูดง่ายๆว่าลงตัวกันได้ในเรื่องของกรอบระยะเวลาครับ
เท่าที่สวคุยกันนะคะท่านชาติ เขา แก้256แล้วให้ยกร่างทางสสรมายกร่างเนี่ยส่วนใหญ่สวเห็นด้วยไหมคะเพราะว่ามันแบบไม่ชัดเจนบางส่วน
ถ้าถามว่าส่วนใหญ่สวเห็นด้วยไหมก็ต้องตอบว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงครับในเรื่องของ นะครับของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยนั่นไว้ด้วยนะครับฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราต้องการความละเอียดอ่อนเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีการตั้งธง
ถ้าไม่ชัดเจนก็ไม่โหวตให้
แน่นอน
เนี่ยท่านก็เปิดเผยเลยนะถ้าถามว่าส่วนใหญ่เห็นด้วยไหมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
นะกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 เพราะมันมีแนวทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้แล้ว
ค่ะ
นะรอดูว่า1
อืม
เดือนผ่านไปความในใจจะเปลี่ยนกันไหม
<laughs> ลุ้นวันแห่งความรักอีกทีหนึ่งนะคะ